สวัสดีครับ อยู่กับผม BallKung หนึ่งสี่สามนะครับ วันนี้นะ ก็จะมาเดิมพันอีกเก้าสิบกล่องนะครับ นอกสถานที่นะ เดิมพันเก้าสิบกล่องนอกสถานที่แบบเรียวๆเลยนะ นี่เป็นอัดคลิปในโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ที่โรงแรมด้วย ในโน้ตบุ๊กแล้วก็ที่โรงแรมด้วย เราจะมาเดิมพันกัน เดิมพันเก้าสิบชิ้นที่เหลือนะครับว่า หมู่หรือจ่า หมู่หรือจ่า มาลองดูนะครับ เปิดใน live stream ไปสิบนะครับ แล้วก็นี่มาอีกเก้าสิบเป็นการเดิมพันแถมนอกสถานที่แบบตึงๆ หมู่หรือจ่าเดี๋ยวรู้กันนะ หมู่หรือจ่าเดี๋ยวรู้กันครับ อย่ารอช้าไปกันเลยทุกคน ค่อยๆไปทีละนิด ทีละนิด เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจบไว ชิ้นแรกมาก่อน ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องตกใจทุกคนไม่ต้องตกใจ คุยกับอ่าคุยกับเจ๊แป๊บนึงนะ เจ๊อ่าเจ๊นะเจ๊คุยกับเจ๊แล้วคุยคุยกับเจ๊แล้วค่อยๆถ้าเจ๊ไม่ดีเดี๋ยวเราไปประมุขสามมารต่อฮะถ้าเจ๊ไม่ดีเราไปประมุขสามมารต่อยังไงประมุขฮอนบันยังไงดีประมุขฮอนบันเนี่ยมือเหมือนกันนี่ไว้ด้วยกันเลยถ้าคุยกับประมุขฮอนบันไม่เรื่องรู้เรื่องนี่เดี๋ยวไปคุยกับประมุขสามมารต่อเนี่ยบล็อกเข้าไปเฮ้ยแหมกล่องกล่องประดับสามชนิดนะกล่องประดับสามชนิดว่ะถ้าเพื่อกับแบบกล่องประดับสามชนิดเอ๊ะมงคลบันยังไงดีมงคลบันเออกำไรนะมงคลบันนะอืมเอ๊ะเหมือนคุยไม่รู้เรื่องแล้วอีกกล่องหนึ่งนะถ้าไม่ได้เลยเราไปคุยกับประมุขคนอื่นดีกว่าเออประมุขคนบันนี่คุยไม่รู้เรื่องแล้วแหละเอ้ยคุยไม่รู้เรื่องแล้วไปเลยไปคุยกับมุกสามมารดีกว่าเราเป็นมารเราต้องคุยกับสามมารว่ะฮึบ ภาคสามารถจัดไป แล้ววาร์ป ยันดินหมดด้วยนะเนี่ย ยันดินหมดด้วยนะเนี่ย เอามุกสามานขออนุญาตคุยกับ คุยด้วยหน่อยฮะ นี่ กดพูดคุยสักทีหนึ่ง นี่แน่ โอเค คุยกับมุกสามานนี่คุยรู้เรื่องวะ คุยรู้เรื่องไหมเหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ปะ ประมุขสามานเฮ้ย ประมุขสามานขอดูหน่อย ป้าบเข้าไปอันแน่ กำไร ไอ้ประมุขสามานนี่คุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะประมุขคนบันยังให้กล่องประดับมานะ มับเข้าให้อันแน่เพชร เพชรดินจินดาเอาสมใส่ เฮ้ยจ้ะฮันน่ะ เอ๊ะประมุขสามานี่คุยรู้เรื่องจริงไปะเนี่ย เราไปคุยกันทุกประมุขอะ ไปอีทีสิอันนี้ เดี๋ยวไปประมุขอักษรคิดต่อ ไงเปิดมันทุกเมืองอะอะไร เปิดมันทุกเมืองแหละ เปิดมันทุกเมือง ฮึบอืมฮึบ ฮึบครับโชค เออ อ่ะอีกสองอีกสองให้ครบ ให้ครบโควต้าเขาหน่อย เป็นน้อยใจนะ ครับ ผมว่าประมุข ประมุขสามาเนี่ยไม่ได้เรื่องนะเราไป ไออ่า เอ๊ะซื้ออย่างตรงไหนวะ สมีเหรอซื้อที่พี่สมีเหรอ พี่สมี โอ้ย ใส่ไปทะเลเหนือวะไปทะเลเหนือ ไปไปไปค่อยๆไปค่อยๆไป ทะเลเหนือ คุยกับมุกทะเลเหนือก่อนดิ นี่ไง คุยกับหัวหน้าหมู่บ้านสักหน่อย ว่าไงหัวหน้าหมู่บ้าน เรามีเรื่องต้องคุยกัน ครับอือหือหัวหน้าหมู่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้าน คุยกันแล้วรู้เรื่องไหมไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่ อันแน่ ฮันนะ ฮึบโอ้ย ลุยไปอีกที นิดหน่อย สลับ position สักหน่อยเผื่อได้สูตรใหม่ เอ่อเอาไว้ไหนดี จัดเรียง จัดเรียงให้เป็นระบบระเบียบ สวยงามเชียว เปิดไปอีกนิดนึง เออ ใช้ได้ไหมเราอะลุง ลุงหัวหน้าหมู่บ้าน ใช้ได้ไหมเนี่ย อืม แปลกๆกับลุงนะ แปลกๆนะลุงนะเนี่ยนะ เอ่อกล่องไว้ไหนดี เอ๊ะลุงแปลกๆนะเนี่ยลุงนะ ป้าบอือหือ เฮ้ยคุยกันรู้เรื่องเลยลุงคุยไปด้วยคุยไปด้วยเปิดไปด้วยลุงว่าอย่างซ่านนะพยักหน้างึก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  คุยไปด้วยเปิดไปด้วยเฮ้ยลุง คุยไปด้วยเปิดไปด้วยนะลุงนะ ลองเปิดรัดรัดสักหน่อยเฮ้ย สร้อยอ่ะสายสร้อยกับเข็มกัดว่ะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ใช่เลยใช่ไหมลุงยักหน้าแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมลุงว่าใช่ไหม เฮ้ยพยักหน้าสวยสวยเลยลุงกล่องประดับ ไว้ไหนดี กำลังได้ลุงกำลังได้ที่ลุง เออพยักหน้าพยักหน้าอย่างนั้นแหละถูกต้อง เออลุงบอกใช่ใช่เลยอย่างนั้นพยักหน้าแล้วกดไปอีกทีนึงตบมือตบไม้ตบมือ ตบไม้ตบมือแล้วกดไปอีกทีนึง เอ๊ะ ใช่เรื่องไหมเราเนี่ย ครึ่งอ่าตอนนี้ ย้ายเลยย้ายเลยลุงคุยไม่รู้เรื่องแล้วลุงเมา ไปเมืองของเราดีกว่าสีขาวอาจจะ แยงตามไปสักนิดนึง อ้าวเดี๋ยวมันจะไปซื้อยันไอ้นี่ไว้ ปฏิถัง ได้ซื้อยันไว้นะ มามุก นี่มามุกอย่างที่คุยไปเปิดแบบนี้เคาะกระบองไง เปิดไปดิ แน่แน่ คุยกับประมุขสามานหน่อยเอ้ยพักอสรพิษหน่อยนะโอ้มีมูมีไม้ มีการเคาะ ช่วยเคาะออกมาให้หน่อยครับ เคาะไปเลย พึบพับพึบพับ ฮึบอ่ะอ่า ยันยี่ห้า กล่องประดับกับยันยี่ห้านะ เอาเป็นประดับเป็นชิ้นเลยได้ไหมไม่ต้องมาเป็นกล่องได้ไหมไม่ต้องมาเป็นกล่อง ไม่พอมีพอมีอยู่นะ ปามุก ปามุกอสรพิษนี่พอมีส่งนะเนี่ย อ่าส่งไม่ค่อยดีแล้วเมื่อกี้เพิ่งชม เพิ่งจะชมไปโยกโยก โอ้โห ส่งไม่ค่อยดีแล้วนะอาเจ๊ ปั๊บ ฮึบอื้อหือ ให้ดีแค่สองสามกล่องแรกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเราเก็บไว้ไหน มีที่พอปะเนี่ย กระเป๋าเหมือนจะไม่พอนะเนี่ย เดี๋ยวเอาของมายัดไว้ก่อน ตู้นิรภัย เพิ่ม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 เอากล่องออกมา แล้วก็เอา ของยัดเข้าไป แล้วก็เอากล่องออกมา เอาของยัดเข้าไป ไปคุยกับประมุขคอนบันเลยแล้วกัน ให้เก็บไปเมืองอื่นละ คุยกับประมุขคอนบันนี่แหละ คุยไปเปิดไป อย่ามาใส่หน้า เปิดแหวกกลาง เขาเรียกว่าเปิดแหวกกลางนะ เปิดแหวกกลาง <laughs> การเปิดแหวกกลาง มีทรงมีสูตร มีทรงมีสูตร เปิดแหวกกลางสักนิด เอาแหวกข้าง แหวกข้าง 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 แหวกจากข้างเข้าไป แต่แบบมันลงลงแบบนี้วะ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ เขาเรียกว่าเจาะกลาง อันนี้เจาะกลาง อันนี้เจาะกลาง เจาะกลาง เจาะกลางวะ <laughs> เอา โอ้โห เจาะริม เปิดไปได้นี่เลย ตารางหมากฮอต เปิดไปตารางหมากฮอตเลยเรา เจาะรู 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 แล้วก็เจาะรูครับ แล้วก็ ยังไงดี <laughs> เปิดเป็นตารางหมากฮอตเลย ตึงจัดเลย เฮิบ เฮิบ แล้วก็เฮิบ ฮัชาเฮิบ อื้อหือ สวยเลย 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 ชับ พับ นี่ไง เปิดเป็นแบบตารางหมากฮอตไปดิ เดินซ้ายขึ้นขวา ขวาลงซ้าย บับ แหวกตรงนี้หน่อย ขออนุญาตแหวกตรงนี้หน่อย แหวกตรงนี้ไว้หนึ่ง แล้ว ฮึบ ยินยอม ตอนนี้ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น ไปพร้อมๆกัน ไปพร้อมๆกัน นับห้า นับสี่ นับสาม นับสอง นับหนึ่ง แล้วกดเข้าไป ตอนนี้ อยู่ในทุกคนอยู่ในความสงบ ทุกคนอยู่ในความสงบ เราจะดูพร้อมๆกันครับ นับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง กดขึ้นมา สุดยอด เอ็งไง โอ้ ตึงเปรี้ย บอกแล้วบอมูพรบันเนี่ยมันของแท้ ตึงเปรี้ยครับ เป็นไง ตึงตึง ตึงเปี้ยเปี้ยไปเลย อย่างตึงอะครับ โอ้ เป็นยังไง อัดคลิปนอกสถานที่ว่ะ ตึงๆเลยนะ เออ ไงก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย เสียงอาจจะแปลกๆ ภาพอาจจะงงๆ นะครับ แต่เป็นการอัดคลิปนอกสถานที่นะ ก็เลยนี่แหละ อัดในโน้ตบุ๊กด้วย เออ นะ ไงขอบคุณทุกคนมากนะครับ เจอกัน เจอกัน
เอ่อ และนี่คือ สภาพนะครับของตัว บอลคุง หลังจาก ร้อยกล่องแล้วได้สร้อยครับผม เลเวล แปดครับ ตัวบอลคุงแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ตัวสร้างใหม่นะ ลูกแก้วอยู่ ไหมเงินสองหมื่นนะ ของยังอยู่ในนี้ครบครับ เลเวลแปดครับผม เหลือแค่นี้นะครับ สภาพตัวบอลคุงเหลือแค่นี้นะครับ เออ